ภาษาจักรวาลของอาจวรงค์ จันทมาศ จากสำนักพิมพ์ ดราก้อนวอร์ บนสมมติฐานที่ว่าหากมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาลที่รู้ภาษา เราจะสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกด้วยภาษาอะไร นี่เป็นคำถามแรกที่ผู้เขียนตั้งคำถามกับเราเมื่อแรกอ่าน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มนุษย์โลกได้ส่งภาษาจากโลกของเราไปยังห้วงจักรวาล มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่กระจุกดาวฤกษ์ขนาดมหึมาแห่งหนึ่ง ด้วยความคาดหวังว่าจะมีใครสักคนที่นั่นได้ยินเรา ข้อความที่ว่านี้ถูกส่งผ่านคลื่นวิทยุ ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนั้น คำถามก็คือ เราจะส่งข้อความอะไรออกไปด้วยภาษาอะไร นี่คือบทเปิดเรื่อง และเป็นคำอธิบายไกลๆด้วยว่าทำไมหนังสือเล่มนี้จึงมีชื่อว่า ภาษาจักรวาล รายละเอียดอื่นๆที่สนุกๆ คงต้องไปหาอ่านกันต่อในหนังสือเล่มนี้ แต่นี่เพิ่งเป็นเพียงบทเริ่มต้น นอกจากนี้ผู้เขียนยังบอกเล่าเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ออกมาอีกมากมายและครอบคลุม เริ่มตั้งแต่เรื่องที่ง่ายที่สุดอย่างประวัติศาสตร์ของตัวเลข ประวัติศาสตร์ของการนับเลขและการจดบันทึก จุดเริ่มต้นของการคำนวณสิ่งต่างๆ เลขฐานแรกที่มนุษย์เราคิดค้นขึ้นมาไม่ใช่เลขฐานสิบ มันคือเลขฐานหกสิบ และนำไปสู่การคำนวณวงกลม การก่อกำเนิดของค่าพาย ต่อเนื่องไปยังประวัติศาสตร์สนุกๆของมนุษย์ผู้หมกมุ่นกับค่าพาย อันที่จริงมนุษย์เราสมัยก่อนเป็นคนช่างคิดและมีเวลาคิด นอกจากค่าพาย พวกเขายังหมกมุ่นต่อมาและต่อมา กลายเป็นคณิตศาสตร์แขนงต่างๆ แตกขยายต่อยอด ให้เราได้เรียนรู้กันไม่รู้จบอยู่ในทุกวันนี้ ผู้เขียนพาเราย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของคณิตศาสตร์แขนงต่างๆ บางทีการที่เรารู้ที่มารู้จุดกำเนิดของมัน ก็ทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้น และอาจเรียนมันได้สนุกมากขึ้น หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายและสนุกในช่วงประมาณครึ่งเล่มแรก จากนั้นอัตราเร็วในการอ่านก็จะอืดๆลงมาหน่อยในช่วงเวลาต่อมา อาจจะต้องปรับโหมดเล็กน้อย เป็นการอ่านแบบไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด แต่เข้าใจคอนเซปต์หรือเข้าใจเรื่องที่ผู้เขียนต้องการจะเล่าในแบบคร่าวๆ หลังจากนั้นก็จะเป็นบทที่เราอ่านเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง สลับสลับกันไป บทไหนเข้าใจมากหน่อยก็จะสนุกมากหน่อย บทไหนงงๆก็อ่านผ่านๆไป ถึงอย่างนั้นหนังสือเล่มนี้ก็ยังเป็นเล่มที่น่าอ่านอยู่ดี โดยเฉพาะคนที่กำลังเรียนคณิตศาสตร์ หรือกำลังจะได้เรียนคณิตศาสตร์เรื่องใหม่ๆก่อนเปิดเทอม ขอให้รู้จักกับมันมากขึ้น เข้าใจมันมากขึ้น และสนุกกับมันมากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ต้องเรียนคณิตศาสตร์แล้ว ดีใจด้วยค่ะ คุณจะสามารถสนุกกับหนังสือเล่มนี้ได้อย่างเต็มที่ เพราะมันจะไม่มีผลต่อคะแนนสอบของเราอีกต่อไป